แต่เขาเอาหนังคนจริงๆอะมาทำการทดสอบเลยแหละ
สำหรับผู้ที่ชื่นชอบติดตามข่าวสาร การแพทย์ การบิน อย่าลืมกดไลค์แล้วก็กดติดตามนะคะ
อาจจะขอเล่าให้ฟังนะว่าคือช่วงนั้นอะช่วงนั้นคือเป็นช่วงของปีสุดท้ายใช่ไหมนอกจากเราต้องทำโปรเจกต์อันเนี้ยเราก็ต้องสอบ comprehensive อะสอบ comprehensive ก็คือสอบจบของคณะเภสัชนะถ้าหากว่าเราสอบ compre ไม่ผ่านก็คือเรียนคณะเภสัชไม่ผ่านนะนอกจากนั้นอย่างที่3ก็คือสอบใบประกอบวิชาชีพด้วยมันจะเป็นคนละส่วนของการสอบ compre นะการสอบ compre อ่ะมันก็เหมือนเรียนจบได้ปริญญาตรีใช่ไหมแต่ว่าการสอบใบประกอบวิชาชีพอ่ะ คือเราได้ใบประกอบวิชาชีพสามารถทำงานของเภสัชกรได้อย่างถูกต้องตามกฎหมายอะไรอย่างเงี้ยเพราะว่าเภสัชที่อยู่ร้านยาก็ต้องเป็นเภสัชที่มีใบประกอบวิชาชีพนะถ้าหากว่าเราสอบใบประกอบวิชาชีพไม่ผ่านอย่างเงี้ยเราก็ไปทำงานแบบอย่างถูกต้องแบบเนี้ยหรือว่าทำงานจ่ายยาโรงพยาบาลอ่ะ ถูกต้องอย่างเงี้ยก็ไม่ได้เหมือนกันนะฉะนั้นมันก็จะมีบางคนที่สอบคอมพลีผ่านก็คือได้ประกาศนียบัตรเภสัชศาสตร์บัณฑิตของป.ตรีอย่างเงี้ยแต่ว่าไม่มีใบประกอบวิชาชีพแบบนี้ก็มีนะซึ่งถ้าหากว่าใครสอบใบประกอบวิชาชีพไม่ผ่านอ่ะ ก็เหมือนกับเป็นเภสัชผีอ่ะทำงานอย่างแบบผิดกฎหมายไปอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าจริงๆแล้วคนที่สอบใบประกอบวิชาชีพอ่ะก็สามารถจะทำงานที่ถูกต้องตามกฎหมายได้เหมือนกันนะแต่มันจะเป็นงานในส่วนน้อยอ่ะมันจะไม่ใช่งานจ่ายยาให้กับคนไข้ที่ร้านยาที่โรงพยาบาลหรือว่าที่โรงงานยาก็จะทำอะไรอย่างเงี้ยไม่ได้เหมือนกันนะสวัสดีค่ะเจ้พี่ <laughs> สวัสดีเจ้านายแล้วตอนนั้นอ่ะคือปีสุดท้ายของเจ๊อะมันค่อนข้างที่จะหนักเพราะว่านอกจากสอบคอมพีใช่ไหมสอบไปประกอบวิชาชีพก็ต้องทำโปรเจกต์ตัวเนี้ยด้วยอะซึ่ง ตอนที่เราอยู่มหาวิทยาลัยใช่ไหมการที่เราต้องใช้เครื่องมือในการทดสอบเครื่องสำอางที่เรา formulate สูตรมามันจะมีเครื่องมือที่จำกัดแล้วเราอ่ะเป็นเด็กปริญญาตรีเราแบบเป็นเด็กน้อยมากอ่ะที่จะได้มีสิทธิ์ในการใช้เครื่องมืออ่ะเราก็ต้องไปแย่งเหมือนคนที่เรียนปริญญาโทปริญญาเอกอย่างเงี้ย แล้วเวลาว่างอ่ะมันก็มักจะเป็นช่วงแบบตีสองตีสามอ่ะคือแบบเจ้กับเพื่อนอ่ะก็แบบ <laughs> คือแบบตื่นมาตีสองตีสามเพื่อจะมาทำโปรเจกต์อะไรอย่างเงี้ยแล้วโปรเจกต์ที่เจ้ทำใช่ไหมเนื่องจากว่ามันเกี่ยวข้องกับเครื่องสำอางมันจะมีอยู่การทดลองหนึ่งที่เราต้องไปเอาหนังหมูอ่ะ ทุกคนรู้จักหนังหมูใช่ไหมหนังหมูที่เขาเอามาทำแคบหมูอะหรือว่าทำอาหารน่ะ ต้องเอาหนังหมูเนี่ยเอามาฝนฝนน่ะคือเอาชั้นเนื้อเยื่อบางส่วนของหนังหมูออกไปให้มันเหลือเนื้อเยื่อบางๆอะให้มันเหลือเนื้อเยื่อบางๆซึ่งมันผ่านการวิจัยมาแล้วว่าหนังหมูที่โดนแล่ให้เหลือเนื้อเยื่อบางๆประมาณเนี้ยสามารถเอาไปทดลองการซึมผ่านของครีมอะแทนผิวหนังของคนได้ แล้วแบบจะบอกว่าเราอะใช้ชีวิตกันอย่างหนักหน่วงมากใช่ไหมแล้วอีตอนนั่งฝนหนังหมูอะกลิ่นอะมันแบบ ชวนอ้วกมากคือแบบมันเป็นอะไรที่แบบช่วงเวลาที่ลำบากมากในชีวิตเลยนะแล้วก็จะบอกว่าอันเนี้ย หลายคนอะน่าจะไม่รู้ว่าในการทดลองการซึมผ่านของครีมในบางวิธีอะเขาจะไม่เอาหนังหมูมาทำแบบที่เจ๊ทำนะแต่เขาเอาหนังคนจริงๆอะมาทำการทดสอบเลยแหละ อันนี้เป็นความจริงนะคะ